ดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุผู้สุคนบ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องโตโน่อีกแล้ว มื้อนี้ก็ไป เฮือนน้าบ่าวเนาะได้ปลามาให้พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าคูณ แล้วก็มาให้เพิ่นปิ้งกินแลง ก็สิเอาปลาไปให้เพิ่นก่อน ไปรับไปชมนำกันได้เลย
สบายดีสร้างเก่ง
สบายดีเด้อ
สร้างทง
เออ
ได้ปลามาให้พ่อเฒ่า
แต่ปลานิ่นมาหาพ่อเฒ่า
จัก จักสี่โต
หาโตปลาหาโต
ห้าโตพ่อเฒ่าเอาไว้
พ่อเฒ่าปิ้งกินแลง
เอาไว้ปิ้งกินแรงครับ
มามามาจับ มื้อนี้คือจะบ่ได้กินข้าวนำเขา จะเอาปลาเนาะเบาหวานแห แต่ปลาหาโต มันหนาวมันก็เลยบ่อยากถึกปานใด
เด้อเพียบบ่ เด้อเปียกอยู่ไหมเอออยู่ไปทางเจ้าเด้อเปียก ทางห้ามันยังห่างอยู่อ่ะมันตาม อ่ะได้ละ อืมได้ละบัดนี้ ตามเลย
ตำลงลงมาเนี่ย
อืมตามแล้วก็อยู่เอาได้ดอกบัดนี้
ตำลงดำเตรียมตำ
เดี๋ยวจะไปเอาตัวใหม่ตัวนะฮะ
ปีน
นี่นี่
ปีน อืมเป็นเสียนเนาะพอเฒ่าใหม่ จากมือเจ็บ
ตัวใหม่ตัวไหนได้มาตำฮะ หานใหม่ตัวนะเด่น
ต้นนี้ก็ได้
ไม่เหลี่ยมฮะแห้งตำสบายเลย
อืม แบบนี้มันลงกับ
ไม่เถาไม่ใช่คือโบเห็นไม่เถา
ครับไปไป
แล้วมากินข้าวแล้วบ่เลย ไม่เถาก็ไปหากินเนาะ นอกกับเผื่อลูกเผื่อร้านมีแรง
โอเค
น่ะนางคูณจะมา
แมว
มาเลย
เกลือลูกแล้วแล้วก็มาพี่น้องนึง อ่าเป็นไรแข็ง
ข้าวไงแบ่งกับเพนมให้กินบ่ทั่วกันเนาะ
โอ้ยล้ำอยู่หั่นแหละขับถ่ายขับถ่าย
ขนมเพิ่นบอกกินมีแต่ผู้เฒ่ากิน
บ่คันมี คันก็มี มีกาแฟสดแหละมาส่งกินเอง
ไม่เหมือนละไปหรือบ่จัก
โตกลางจ่อยเนาะไม่จ่อยตัวนึง
จักโลหนึ่ง
เอามาแล้วก็มากวนกับปั่น
ไม่กันหน้าน้อยหน้าใหญ่
โอ้ยแดด มามามาพี่ลูกมาพี่ ไปไว้ไว้ มาพี่ไว้ไว้ไว้ อันนี้ก็บ่อยู่เฮือนอยู่ซาน อยู่ดีๆเด้อ
สบายดีน้องราตรี
โอ้ยสบายดี
กิน กินหยังอะนะ
สวัสดีสาวลาว
กินหยังกินหยัง ตำกล้วยบ่
ตำมะกล้วย
กินแต่มะกล้วยมาเด้อ
ป้าต้องเป็นตาแซ่บเลยน้องชาคือบ่กิน
เปิดอิ่มแล้ว
กินแล้ว
อิ่มเลยป้าก่อนหมู่
เพิ่นตามแซ่บเขากินได้ทุกเวลาเลย
น้องธงได้กินแล้วหรือบ่
หาแต่หาแต่แนวกิน
กินแล้วเหรอกันได้
อ๋อ
กินจนอิ่มเลยดิ มากินอีก
ห้องบ่มักบันไดดอกตาม
หมักประจำอันหนึ่งเนาะ
ซีนดาดมากบ่หมูกระทะ
ผมหมักตำ
หมูกระทะจะมัก
<laughs>
เราจะเสือเลย บ่หมักแหกเบิร์ดเพิ่นเลย
บ่มักบันไดตาม
บ่หมักตำ
ระวังนะ
เอาว่าจะไปหาแม่เฒ่าแม่เฒ่ามาเลย
ตอกลุ่มกันบ่
เจ้าจะรู้มันจะก้น
เนี่ยลงมาในหลุ่มนี่ก็ได้เลยเออ มาตัวนี้ไปเลย
ของแม่นั่นชื่อควายบ่ได้กินเด้งามมาสิงาม
โอ้ได้หลายเลยนะแม่เฒ่า
หมักกินแล้วนี่
สบายดีเด้อแม่เฒ่า
สบายดี
แม่เฒ่ากำลัง
นี่
โอ้ได้เขียดนำ
พักหนอกนะไม่ได้เขียดจะมี
ป่น
เออตัวใหญ่
เฮาได้ปลามาให้เจ้าได้หาโตปลานิล
จะบ่เฮ็ดกินค่ะ
หึ
สุเจ้าบ่กินเพียง
อันเม็น เฮาเฮากินน่ะนะ กินอีหยังวะกินต้มอันน่ะอยู่เฮือน
เดี๋ยวกินแล้วก็ยาแล้วค่ะ
ต้องกินกับลาบ
แล้วก็
เจ้ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
มาแลกพุ่นแหละ สุเจ้ากินแล้วบ่
กินแล้วเด้
สุก็กินแล้วก็มาแลก
แม่เฒ่าไปหาของกินแรง
ให้หน่อย
ว่าสิไปหาแม่เฒ่าก็เลยไปบ่ทันแม่เฒ่าไปหาพัวหอย หาเขียด
อืม เออกินปูไปทางไหนก่อน
เจาะ เอาลงมา เออ ได้ตัวนี้ ไกล
ฮ้อนแดด
มีเงินครัว ไหน เออโอ้
เห็นบ่แม่
ตัวกลางมัน
เอาใหม่ยังไงอันนั้นมัน
ไม่สังไข่แน่นั่น
แนบเอาบ่
เขากระเทินสิใส่ซองโตกัน จะได้คิดว่า ไปไล่มาเขากระเทิน
ไม่อันนี้ผู้ดีเบิดบ่ฮะ
นอกจากสาม
ขาตั้งตรงไปแล้ว
หันครึ่งก่อนคือว่ากาวบ่
เอาก็ได้
ไอ้โทรมาในแม่ป้าโลดเขาตอกแล้วเร็วไม่เจ้า
แม่มึง กด
มื้อหน้าพระอันชั่วแม่เฒ่าลงไปทางนี่หน้าพอเราเทียมเนาะ
เจ้าแน่มัน
กระปูคือสิหลาย
เออ
หน้าเอามื้อหน้าไปทางนี่
เอาแม่บอก
อืม
จับสามไม่มัน
ได้หลาย
จับกันทั้งลุ่มจับได้ทั้งเทิงจับได้
เอ้ยลึกเด้อ แขนก็บ่
เฮาเราจะกินข้าวเที่ยงล่ะ
เขามาคุมแล้วเด้อ
เจ้าอวยอวยด้วยเนาะ
ตั้งแต่
เจ้าอวยมาเบิ่งหัวมือเจ้า
ไม่บอก
เออ
โอ้ย
เออด้านมาที่คน อืม
เอา
เน็บโลด เอาโลด
ในห้องระหว่างนะ
บ่ไปเลยเขานั่นดันเขา
ในห้องมันอันนั้น มันไม่คงลง
กินตะปูออกมาข้างนอก
มันก็
ว่าต่อขังก็
มาฮอดนี้แม่น้องโตโน่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้แม่น้องโตโน่แหน่เด้อ แล้วก็ให้พ่อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญก้าวหน้า วันนี้แม่น้องโตโน่ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี